ว่าไงคะอาจารย์ชรัน
ปิงโกเศรษฐีแต่ เราไม่เศรษฐีเลย
มีไลฟ์นะมีไลฟ์นะ
<laughs>
เริ่มเลยเนาะ
ฮะ
อ่าฮะ วันนี้ค่ะกับงาน Lazada
ใช่วันนี้ Lazada 66 เซลล์ใหญ่สุดว้าวครับผมว้าวจริงๆมีหลายแบบโปรโมชั่นมากๆครับ
แล้วมีกิจกรรมแบบเยอะมากเลยกับแฟน
ใช่เขาจัดยิ่งใหญ่ทุกปีแล้วก็สนุกนะเรารู้สึกได้เจอกับหลายคนด้วยพี่เตด้วยเจอคนรู้จักเจอนิวด้วยเจอเอสด้วยเจอวิลเลียมด้วยอย่างเงี้ย
โดนยายซังตกไหมคะวันนี้
อะไรฮะ
โดนยายซังตกไหมวันนี้
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ
ยายซังยายซัง
ยายซาง ยายทางตกจริงๆผมก็รู้สึกว่าเออตอนนอนมองก็ดูแบบเขินดีนะ น่ารักน่ารักครับ moment น่ารัก
หลานเรียกหนูโอเคไหมคะ
ฮะ
หลานเรียกหนูซีโอเคไหมคะ
เรียกหนู
หลานเรียกอากูอากูซีโอเคไหม
อาโกซีดีนะเรารู้สึกว่ามันเป็นคำที่น่ารักดีอะดูอาวุโสแต่ดูน่ารักอะ
อาวุโสอาวุโสเลยเหรอ
อาวุโสไหม
อาวุโสอยู่อ่ะได้อยู่
เขาทำเสียงแบบ เงี้ยเออ
เอาไหนลองครบหน่อยสิลองครบเป็นยายซังหน่อย
เฮ้ยหน้าไม่น่าได้แล้วอ่ะหมายถึงว่าต้องฟังแค่เสียงปิดหน้าเอา
เอาแต่วันนี้มาในมาตรอาจารย์ชลันนะคะไม่ใส่แว่น
ใช่วันนี้ครับผมไม่ค่อยร้อนเลยฮะวันนี้ ครับผมก็มาเชิ้ตขาวมีไทยด้วยแล้วมีเสื้อยีนใส่แว่นวันนี้อยากใส่แว่น
เอาฝากเลยค่ะวันนี้ลาซาด้าน่าจะหลายๆคนน่าจะเตรียมช้อปปิ้งเลยค่ะพี่ซี
ใช่ครับผมก็สามารถช็อปกันได้เลยนะฮะแบรนด์ดังเขาลดแรงด้วยนะครับตั้งแต่2ทุ่มไปนะฮะถึงตี 2นะครับผมแล้วก็มีส่วนลดนะฮะผมเยอะมากๆถึง 10,000 บาทนะครับเป็นคูปองนะครับผมแล้วก็มี Last Flash นะครับผมเซลล์ลดถึง 90% เลยครับผม
นี่เตรียมซื้ออะไรฝาก
ซื้ออะไรฝาก ซื้อ Lazada
อันนี้
<laughs> ไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหว
เยอะจริงนะ
สินค้าเขาเยอะมีทุกอย่างครับผม ถ้าช่วงนี้ซื้อให้หนูเหรอช่วงนี้หนูแบบถ่ายซีรีส์เอ้ยถ่ายหนังเยอะช่วงนี้ซื้ออะไรเดีย
ช่วงนี้เขาแบบเขาเปลี่ยน
วิตามินอ่ะ
ลุคบ่อยนะเขาเปลี่ยนสีผมบ่อยนะอ่ะ
เออเขาเปลี่ยนสีผมบ่อย
ต้องมีอะไรที่เข้ากับ
อะไรนะครับ
ต้องมีอะไรที่เข้ากับสีผมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อะไรที่เข้ากับสีผม
ต้องมีอะไรไหม สร้อยแหวนกำไล
น้ำยาบำรุงผม
อ่า ถามเลย
<laughs> ถามเลย
คะเวียดนามตอนนั้น
เวียดนาม
แค่ปากซอย
เวียดนามสนุกมากครับผม
สนุกตอนไหนคะสนุกตอนที่มาถึงสนุกมาแล้ว
สนุกตอนไปเที่ยวกับที่บ้านเออไปบานาฮิลด้วยสวยมากเหมือนถ้าแบบว่าใครแบบว่าไม่อยากไปไกลยุโรปบานาฮิลก็มีอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็กลับมาเซอร์ไพรส์ครับผม
ยังไงบ้างคะวันนั้น
เป็นไงบ้างวันนั้นก็รู้สึก
เพราะว่าบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ไปอยู่ต่างประเทศ
ก็ตอนแรกผมอะรู้สึกคือผมมาให้พี่ดูแลตั๋วพอทันก็อยากไปเพราะว่าอยากให้กำลังใจหนูเพราะว่ามันเป็นคนที่สำคัญตอนแรกแบบลงแผนไว้แล้วไงก็ไม่อยากผิดนัดคุณแม่อะไรเงี้ยกับพี่ๆเขาแล้วให้จัดการเรื่องตั๋วแล้วก็ไม่ค่อยได้ตามตั๋วพอถึงใกล้ๆวันเอ้ามีเวลาเราว่างเราก็มา เออแล้วก็เขาอยากให้ร้องคาราโอเกะก็คิดในใจฮะ ศิลปินมากมาย แล้วเขาร้องคาราโอเกะตอนแรกไม่รู้มันเป็นยังไงเราก็เปิดดูเออก็น่ารักดีแต่คิดใจร้องเพลงอะไรพี่รักแท้เอ้ยเพลงนี้ร้องได้อยู่แล้ว แต่ มันอยู่ในสายเลือดแต่ไม่ใช่คีย์นี้ไง มันเป็นคีย์ปกติหนูวันนั้นก็ เสียงเปิดด้วยเสียงเปิดเราก็แบบร้องน่ารักดีนะ
แต่คือฮามากเหมือนหนูเซอร์ไพรส์มากเหมือนกัน
หนูก็ไม่คิดเหมือนกันว่าหนูรู้ว่าเฮีย อาจจะมาเพราะเราก็บอกไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่คิดว่าจะร้องคาราโอเกะหนูก็บอกเฮียก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะร้อง อ่า
แล้วว่าเป็นไงบ้างคะพอเราขึ้นจอปุ๊บได้ไปแบบ กับหนูว่าไงบ้าง
เฮ้ยก็ตื่นเต้นฮะบอกตื่นเต้นแบบกลัวร้องเพี้ยนมากแต่ก็คิดว่า พี่นนท์บอกว่าอะถ้าร้องแบบว่าคาราโอเกะร้องเป็นเพี้ยนอะไรก็ได้เอาลุยเลย แต่เสียงข้างล่างฟังยากฮะ
อ่าฮะ
ผมก็ไล่ดูฟังจะรอดไหมก็มีคำปิ้นๆอยู่
ขึ้นเต็มไทม์ไลน์มาก
<laughs> ขึ้นเต็มไทม์ไลน์
เต็มมากที่สุด
โอ้ไม่เยอะมีตั้งหลายคน
ไม่น้อยแต่ว่ามีดอกไม
ไม่เยอะ ดอก้ไม้ให้ทุกครั้งฮะให้ทุกครั้งฮะ
ไปเรื่อยๆใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไม่ใหญ่ครั้งนี้ไม่ใหญ่
ไม่มีเล็กแล้ว
ครั้งนี้ไม่ใหญ่แต่รู้สึกว่าชอบสีเหลืองพอดีแล้วก็เอ้ยมันเข้ากับหัวหนูดีสีเหลือง
ยังไงคะยังไงคะวันนั้นคือทำไมถึงเป็นสีเหลือง
ตอนแรกตัดสินใจว่าสีแดงหรือว่าสีเหลืองดีแต่เรามองว่าสีแดงมันเหมือนวาเลนไทน์กุหลาบใครก็ให้ไปเออแล้วเราก็ ไปแบบเลือกสีเหลืองดีกว่าเพราะรู้สึกว่ามันสวยดีแล้วอยู่กันรวมมาเยอะสวยดีมันมีความอบอุ่นด้วย
เลือกสีตามสีผมน้อง
เอาจริงไม่ใช่ฮะเลือกสีความสวยก่อนแล้วคิดในใจเอ้ยสีผมแบบเออมันชู
เป็นยังไงบ้าง moment วันนั้นเห็นยิ้มหน้าบานกันทั้งคู่
ก็
ดอกไม้ถ้าจะเป็นสีชมพูอ่ะ
โมเมนต์ยังไงอ่ะเพราะปกติก็ให้กำลังใจทุกครั้งครับผมหรือว่าความสำเร็จเพราะรู้สึกว่าเวทีนี้มีศิลปินมากมายอะไรเงี้ยถ้าเขาพี่แอมได้เลือกคุณแบบไปร้องเนี่ยเป็นเกียรติมากๆผมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติเหมือนกันที่ได้ร้องคาราโอเกะกับศิลปินอย่างที่เขาพูดว่ามันจะเป็นโอกาสที่คุณได้ร้องคาราโอเกะกับศิลปินบนเวทีบนแบบงานคอนเสิร์ตเลยนะอะไรเงี้ยก็ปลื้มปริ่มนะปลื้มปริ่ม
เป็น moment ที่แบบน่ารักน่าแบบจดจำมาก
เออผมก็มาย้อนดูเออก็น่ารักดีมันดูแบบว่าเออเซอร์ไพรส์ดีอยู่ดีกล้องก็จับมาอะไรเงี้ย
เหมือนฮือฮาตั้งแต่แบบเขาเห็นคุณเดินเข้าฮอแล้วนะ
เห็นผมก็แอบดูอยู่เหมือนกันฮะผมก็แอบดูอยู่เหมือนกัน
เรียกว่าเวียดนามอาจจะสวยมากแต่ว่าที่ไบเทคมีความสุขมาก
มีความสุขมากไหมมีความสุขมากศิลปินมากมายร้องเพลงเพราะมาก แล้วหนูก็ร้องเพลงเพราะอยู่แล้วใครบอกหนูร้องเพลงเพราะตีนะ
ตอนแรกนึกว่าเอ๊ะมาได้ทันหนูบนเพลงไหนบ้างคะ
อะไรนะครับ
มาทันหนูร้องเพลงไหนมีตั้งใจไว้ไหมว่าอยากฟังเพลงไหน
โอ้ยผมมาช่วง หลังแล้วอะแล้วแต่เราก็ไล่ดูแต่ผมชอบเพลงที่เขาร้องกับยูเจมากมันแบบว่ามีเสียงแบบเข้ากัน แอบกระซิบหลังไมค์เหมือนกันเอ้ยบอกไม่ได้สิเอ้ยไม่ได้
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยว ถ้าเขาอยากมีโปรเจกต์อะไรดีก็อยากให้เขา collab กันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นศิลปินคนไหนมันเป็นความน่ายินดีอยู่แล้วครับผม
อ่ะซีรีส์บ้างพี่ซีอาจารย์ชลานเป็นยังไงบ้างช่วงนี้แอบอมยิ้ม
ฮะ อาจารย์ชรัน <laughs> เขาก็มีความรู้สึกเขาก็ยิ้มได้
เพิ่งรู้สึกเหรอ
รู้สึก เขายิ้มด้วยสายตามาก่อน
อ่า
แต่ตอนนี้เริ่มยิ้มด้วยมุมปาก
อ่า มาเลยตอนนี้มาแล้วเต็มที่
ใช่ ตอนนี้ EP ต่อไปจะเห็นถึงความรู้สึกมากขึ้นว่าจะไปทิศทางไหนแต่รับรองว่า ถ้าตัวเราอะ ตอนที่เป็นถ้าใครได้ดู EP 5ฮะตอนซีนที่วาดแอปเปิลอะ มันคิดถึงเขาแล้วนึกถึงแบบ moment อะไรที่น่ารัก moment ตาม moment ทุกอย่างแต่ด้วยความรู้สึกของชลันเรารู้สึกว่า ไม่อยากจะเกินเลยก็ต้องห้ามใจซึ่งซีนนั้นที่เล่นไปอะเรารู้สึกเครียดมากเลยนะที่เราจะแบบเผลอใจแล้วก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ย
ตกลงใครชอบใครก่อนคะ
ใครชอบใครก่อน ต้องรอดู
ยังเปิดเผยไม่ได้
จริงๆผมว่าถ้าผมถอดตัวเองแล้วมาดู ว่าชละมาเป็นคนดูอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมีสองมุม บางคนอาจจะคิดว่าชลันชอบก่อนบางคนอาจจะคิดว่าคณินชอบก่อนแต่สำหรับที่ผมดูอ่ะ ผมรู้สึกว่าคณินชอบก่อน ใช่
เราก็แบบ
อันนี้ไม่ได้กวนไม่ได้กวนไม่ได้แบบว่า ไม่ได้นี่เลยนะแต่แบบพูดจริงๆในความรู้สึกคนดูจากผมเพราะเราเล่นเล่นด้วยมั้งเล่นด้วยเราเห็นหลายซีนอะไรเงี้ยมันก็สามารถตีโจทย์ได้หลายอย่าง
เดี๋ยวต้องมีเข้มข้นอีกแน่นอน
ที่สุด
ก่อน EP 7 EP 6ว่า
<laughs> อะไรนะฮะ 6ไม่อยาก spoil ทุกคนเอา spoil ก็ไม่หนุกก็จะเห็นความสัมพันธ์ที่มีความ แน่นอนมันไม่หนุกไงคนต้องไปลุ้นกันเพราะว่ามันก็มีหลาย moment ที่ต้องแบบว่าติดตาม
อ่ะสุดท้ายค่ะอยากให้แบบว่าพี่ซีฝากถึงหนูหน่อยสำหรับคอนเสิร์ตที่ผ่านมา นะ
โอ้โหก็
ชมหรือยังอะไรยังไง
โหเราไลน์ไปบอกเราบอกเขาแล้วฮะว่าเรายินดีกับเขามากที่ได้มีโอกาสขึ้นคอนแล้วก็ทำเต็มที่จริงๆหนูก็มีความกังวลฮะใครไม่กังวลอะแปลกเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งซึ่งอายุก็ยังน้อยอะไรเงี้ยได้เจอพี่ๆศิลปินรุ่นใหญ่ที่เขาอยู่ในการร้องเพลงมานานอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกภูมิใจฮะจริงๆมันก็ ดีใจมากที่ เขาเคยบอกเสมอว่าเขาชอบการร้องเพลงผมยังอยากจะร้องเพลงให้เก่งเหมือนเขาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มีโอกาสได้ทำคอนเสิร์ตมาแล้วก็ได้มีคนมามองเห็นแล้วแบบว่าได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ก็เป็นประสบการณ์ก็อยากให้หนูแบบสนุกและมีความสุขการร้องเพลงต่อไปเรื่อยๆครับผม
อ่ะฝากค่ะฝากซีรีส์ฝากงาน
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince นะครับผมก็สามารถดูได้ทาง ฝากได้ใช่ไหม ครับผมทางช่องวัน 31นะครับผมเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับผมแล้วก็ดู uncut ที่ iQIYI นะฮะเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอน production ยิ่งใหญ่แน่นอนแล้วก็ความสัมพันธ์ของคณินกับชลันเนี่ยเริ่มแล้วฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปในทิศทางไหนก็ฝากทุกตัวละครด้วยครับผมเพราะว่าองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยทำให้เรื่องนี้เข้มข้นแล้วก็สนุกครับผมมันเป็นอรรถรสอย่างหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลของผมซิงเกิลที่2ก็ฝากพี่ๆสื่อด้วยเร็วๆนี้ก็รอติดตามนะครับผมรับรองว่าสำหรับผมชอบเพลงนี้เหมือนกันเพราะมากๆนะครับผมซึ่ง อย่าปล่อยมากแล้วเพราะว่าอัด master มานานแล้ว
อ่ะพร้อมแล้วปล่อยได้เลย
ยังไม่ได้เราต้องแบบว่าถ่าย MV ก่อนนะครับผมก็รอติดตามด้วยครับผมแล้วก็ฝากแบรนด์ซูเปอร์ซันด้วยนะครับผมก็ ถามว่าหายไปไหนไม่ได้หายไปไหนกำลังแบบว่า จับจุดแบรนด์ หาแบบว่าเราจะไปทิศทางไหนก็เดี๋ยวเจอกันสิ้นปีนี้นะฮะเรากำลังรีแบรนด์ให้ออกมาในสไตล์ที่เรารู้สึกแบบชอบแล้วก็มีจุดมุ่งหมายมากขึ้นนะครับผมก็ฝากด้วยครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ CEO ด้วยนะฮะ ครับผมฝากด้วยครับ สนุกมากส่งด่วน หมวกสวยอ่ะ ใครยังไม่ดูนะฮะขอฝากนะฮะสงครามส่งด่วนเป็นซีรีส์ที่ดีมากไม่มีใครฝากแต่แบบสนุกมากจริง ใช่ใช่ดูแล้วดูแล้วทำให้ไม่ได้นอน
หนึ่ง สอง
หก ครับ เอานะครับผม
พี่ซีคะขอตรงกลางด้วยนะคะ
ตรงกลาง เอานะครับ ตรงนี้ กล้องกลางครับ เฮ้ยพี่เตมาถ่ายด้วยกันไหม ไหนๆก็ไหนๆเขาเฟรมมาหน่อยพี่ชาย เออ
ขอบคุณค่ะ มาขอทางนี้ด้วยนะคะ
จอยมาก
หนึ่งสองสามค่ะ กูอากูค่ะ
อากู
กู จากวันนั้นที่เจอที่ขี่ม้าตอนนี้ก็ไม่ได้ขี่ม้าจริงแล้วว่าเล่น Scarlet Heart อะ
สนุกมากเลยเนาะ
กูว่า
โอเคครับผม
แต่กินเก่งอยู่แล้วนี่ใช่ปะ
โอเค
โอเคป่ะ
พูดเลย